อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้
กลับเข้าสู่รายการ Doctor Smith ในช่วงที่สองแล้วนะครับแน่นอนเรายังอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ครับลูกหว้าพิจิกาครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการใช้เสียงนะครับเรื่องการใช้เสียงเนี่ยถือได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆท่านนะครับที่ประกอบอาชีพหลายๆอย่างก็มีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ใช่เฉพาะนักร้องนะคะ อาจจะมีทั้งเป็นเซลส์เอยเป็นคุณคร
อืม โอ้โหพูดตลอดเลยูนะอย่างเซลล์หรือว่าน้องๆพริตตี้เนี่ยนะ
ใช่เป็น ใช่เซลส์ใช่
พูดทั้งวัน
คุณครูด้วย
คุณครูโอ้คุณครูนี่สำคัญ
คุณครูก็ต้องพูดทั้งวันเหมือนกัน
ครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูกมาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโรคของกล่องเสียงและก็เส้นเสียงครับ
สวัสดีค่ะหมอโอ๊คและลูกหว้านะคะ โรคเกี่ยวกับกล่องเสียงและสายเสียงเนี่ยที่เราพบกันบ่อยๆเนี่ยค่ะก็มีประมาณ สี่ห้า โรคนะคะ ก็คืออักเสบจากเชื้อโรค เช่น เชื้อไวรัสไข้หวัดนะแบคทีเรีย พวกนี้นะคะ เชื้อโรคก็เข้าไปทำร้ายร่างกาย แล้วก็ทำให้กล่องเสียงมีการอักเสบรองลงมาก็คือการใช้เสียงที่ผิดวิธี เช่น ตะเบงตะโกน หรือการไอเรื้อรัง แรงกระแทกจากการที่เราเราไอหรือการตะเบงเนี้ยทำให้กล่องเสียงช้ำได้ อันดับถัดมาก็คือการกระทบกระเทือนที่ภายนอกของกล่องเสียง เช่น อาจจะถูกของแข็งกระแทก หรือว่าเจอควัน เจอสารเคมีเราสูดเข้าไปเยอะๆ เคมีพวกนี้ก็เข้าไประคายทางเดินหายใจรวมทั้งกล่องเสียงด้วย ถัดมาก็เป็นเรื่องของเนื้องอกนะเนื้องอกที่สายเสียง เนื้องอกที่กล่องเสียง ถัดออกมาอีกก็คือเรื่องของมะเร็งนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ เช่นกรดไหลย้อน ภาวะกรดไหลย้อนเนี่ยน้ำกรดในกระเพาะไหลย้อนท้นขึ้นมาจนกระทั่งถึงคอ แล้วก็น้ำกรดก็มาระคายเคืองคอและกล่องเสียงนะคะ โรคที่รุนแรงที่สุดก็คือมะเร็งค่ะ มะเร็งของกล่องเสียงนะคะ ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่ามะเร็งเป็นโรคที่รักษาได้ยากนะคะ และความที่รุนแรงที่สุดก็คือถึงแก่ชีวิตค่ะ
ฟังจากคุณหมอแล้วรู้สึกว่า
เป็นไงครับ
โรคของเส้นเสียงกล่องเสียงนี้เป็นได้เยอะเลยนะคะ
อืม
หลากหลายมาก
อืม ครับและที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่แค่การใช้เสียงเท่านั้น
ค่ะ
ยังมีปัจจัยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการออกเสียงของเราโดยเฉพาะไอ้เจ้ากล่องเสียงและก็เส้นเสียงซึ่งเป็นอวัยวะที่อ่อนบางมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอครับมีสาเหตุอะไรบ้างครับที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพของเสียงของเราครับ
โรคเส้นเสียงอักเสบเนี่ยเกิดจากการใช้เสียงผิดวิธีเนี่ยใช่แน่ๆค่ะ แล้วก็มีหลายเสียงที่ที่ถือว่าเป็นการใช้เสียงผิดวิธีนะคะ เช่นการตะโกน การตะคอก การพูดดังเกินธรรมชาติของเรานะคะ รวมทั้งการที่พูดนานเกินไป การกระซิบนานๆหรือการเปลี่ยนเสียง เช่นบีบเสียงให้เป็นเสียงของคนอื่น เสียงเล็กเสียงใหญ่ที่ไม่ใช่เสียงธรรมชาติของเรา สิ่งเหล่านี้ทำให้เส้นเสียงอักเสบค่ะ
อื้อฮือเห็นไหมครับจริงๆแล้วมีสาเหตุมากมายเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราหรือว่าพวกการติดเชื้อนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราคงต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้ไปสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้แหมสาเหตุเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยก็คงต้องจำไว้ใช้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้สึกตัวว่าเราเป็นเส้นเสียงอักเสบ แล้วอาการที่จะเป็นพวกเส้นเสียงอักเสบหรือกล่องเสียงอักเสบอะค่ะ จริง ๆ แล้วมันมีลักษณะอาการ
วิธีการสังเกต
ใช
ใช่ไหมครับสังเกตดูบางคนพอเป็นหวัดนะครับ
่
ก็จะมีแค่อาการไข้คัดจมูกน้ำมูกไหล
อืม
หรือว่ามีเสมหะนะครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้อาจจะยังไม่ได้บ่งบอกว่าเส้นเสียงเนี่ยอักเสบหรือกล่องเสียงอักเสบ แต่เมื่อไหร่ที่มีอาการเสียงแหบขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นอาการสำคัญเลยนะครับ ที่บ่งบอกว่าตอนนี้เส้นเสียงมีปัญหาแล้วนะครับส่วนสิ่งที่บอกสาเหตุนะครับ
อืม อืม
เช่น
ค่ะ
ถ้ากรณีถ้ามีไข้เสมหะมีสีเหลืองหรือสีเขียวนะครับแล้วก็เสมหะปริมาณมาก
อืม
แบบนี้น่าจะบ่งบอกไปทางว่าอาจจะมีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับ
อื
ส่วนถ้าเกิดจากการใช้เสียงมากนะครับ
ม
มีประวัติว่าวันก่อนหน้านั้นนะครับ
ค่ะ
ใช้เสียงเยอะตะโกนเข้าห้องเชียร์
ตะโกนมา
ขึ้นสแตนเชียร์
ค่ะ
หรือว่าร้องเพลงคาราโอเกะกับเพื่อนแบบไม่ยั้งเนี่ยนะครับ
ใช่ๆ ถูกต้อง <chuckles>
ก็อาจจะเป็นลักษณะของการใช้เสียงที่ผิดวิธีนั่นเองนะครับ หรือบางท่านนะครับ
อืม
ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะ
ค่ะ
อย่างที่รู้ว่าอาจจะเคยได้ยินพวกกรดไหลย้อน
เคยเป็นค่ะเคยเป็นเคยเป็นเลยค่ะ
ใช่ไหมครับโอ้เคยเป็นเลย อาการเป็นไงบ้างครับ
อาการก็คือว่าเราจะตื่นเช้ามารู้สึกว่ามันจุก ๆ แสบ ๆ แล้วก็จะเจ็บคอส่วนล่างแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ไอเรื้อรังโดยที่เราไม่มีสาเหตุ
อืม ครับ อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ป่วยเป็นไข้เป็นอะไรเลย
อืม
ไม่ได้ป่วย
ครับ
ค่ะ
อืม นี่แหละครับเป็นข้อสังเกตที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเลยนะครับสำหรับหนุ่มๆสาวๆสมัยนี้
ค่ะ ใช
ที่ทานอาหารดึกนะครับ
่
แล้วก็เข้านอนทันทีหลังจากที่ทานีอาหาร
ค่ะ ทันท
หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบนะครับของหลอดอาหารแล้วก็หลอดลมนะครับ ก็จะทำให้เกิดกรดเนี่ยที่ควรจะอยู่ในกระเพาะของเราเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
มันไหลย้อนขึ้นมาแล้วก็ทำความบาดเจ็บนะครับกับกล่องเสียงแล้วก็เส้นเสียงของเราได้นะครับ
ใช่ แล้วก็สำหรับ เอ่อ นักร้องหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของเส้นเสียงกล่องเสียงจนมัน
ครับ อืม
จนมันต้องเกิดอาการผ่าตัดเนี่ย มันเป็น
โอ้โฮ
มันเป็นอาการขนาดไหนคะ
ครับ
อยากให้คุณหมออธิบายให้ฟังหน่อย
ฟังดูนี่น่ากลัวมากเลยนะ ที่พวกเราได้ยินบ่อยๆกับข่าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีคุณดา
ค่ะ
เอ็นโดรฟินใช่ไหมที่เคยผ่าตัด
คุณดาพี่ตูน
พี่ตูนบอดี้สแลม
ใช
พี่ตุ้ย่ธีรพัฒน์ก็เคยเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็ต้องสังเกตตัวเองให้ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดเสียงแหบเนี่ยเรื้อรังนะครับ พักเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้นนะครับ หรือคุณภาพการร้องเพลงการพูดเนี่ยลดลงนะครับ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับ รีบไปหาคุณหมอเถอะนะครับ เพราะอาจจะมีปัญหานะครับ
อืม
อย่างที่คุณหมอหูคอจมูกได้บอกไปแล้วนะครับ ถ้ากรณีเส้นเสียงของเราช้ำบวมนะครับ
ค่ะ
หรือเกิดลักษณะเป็นตุ่มขึ้นที่เส้นเสียง
ค่ะ
นะครับ อาจจะทำให้เสียงเนี่ยแหบแบบถาวรได้เลยนะครับ ซึ่งถ้ากรณีที่เป็นมากขนาดนั้นแล้ว การรักษาคงจะหนีไม่พ้นการผ่าตัดแน่ๆเพราะว่า
อืมผ่าตัดนี่คือทำยังไงนะคะ ต้องทำค่ะ
ครับโอ้มีหลายวิธีเลยครับทั้งการผ่าตัดเส้นเสียง แก้ไขบริเวณตุ่มให้ยุบลง
ค่ะ
การฉีดยาเฉพาะจุด
ค่ะ อา
หรือการใช้เลเซอร์ช่วยตัด
อ
อันนี้ก็จะแล้วแต่เทคนิคที่คุณหมอพิจารณาว่าเหมาะสมแล้วนะครับ
ื ม อื ม
แต่ไงก็ตามครับ อยากให้ถนอมไว้ก่อนดีกว่า
อย่าปล่อยให้ถึงจุดนั้น <chuckles>
จริงๆครับ เพราะหลายๆท่านเนี่ยรักษาไปแล้วเสียงก็ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมนะ
อื
มีปัญหาอย่างเรื้อรังเลยทีเดียวละครับ
ม ค่ะ
เราพูดคุยกันมานะครับ ตลอดทั้งช่วงที่สองนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าคุณผู้ชมมีคำถามอะไร แล้วเรามาไขข้อข้องใจกันในช่วงออนไลน์คลินิกช่วงหน้าครับ
Doctor Smith.